เร็วเร็วเร็วครับ เร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ลงไปไหนเร็วไปไหนยิงเลยไป ยิงเลยคุณขับไปเลย คุณขาเต็มที่เลยแล้ว คุณขาไปเลย ไปเร็วเร็ว ไม่ได้ลูกเราเลยขาไปเลยเร็ว ไปลูก เร็ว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 ถึงเขาเร็วเร็ว เอาหายใจลึกๆ ขาไปเร็วเลย คุณขาเข็นเลย ขอน้ำสัก นี่เลยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ไปไปไป คุณพ่อหนักไปหน่อย คุณเขาระวังด้วย น้องได้ที่เท่าไหร่ ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ที่เท่าไหร่
ถามพี่คะได้ที่เท่าไหร่คะ504ได้ที่เท่าไหร่คะ
ต้องเช็คกับพี่เพราะว่าพี่เขามีใบอยู่
อ่ะป้า
น้ำแดง
ไปแม่ถือให้ไปลงจากรถไป
โอเค
น้ำแดงก่อนลง
เสร็จแล้วไปที่หีบสมบัติเลยเลือกของรางวัล1ชิ้นครับมา เลือกที่ถูกใจได้เลย1ชิ้น
ลูกจะเอาอะไรลูก
อะไรก็ได้เลยมาครับทางนี้ได้เลยครับ
หนึ่งชิ้น
ให้ก่อน
ไดโนเสาร์
ว้า
เลือกของรางวัลได้หนึ่งชิ้นเลยครับ
ไปลุ้นซิแกะมาจะเจอตัวอะไร
เอาไหน
ชิ้นไหนก็ได้หนึ่งชิ้น
ขอโทษค่ะ น้องกินน้ำก่อนนะลูก กินน้ำก่อน
ได้อย่างลูก
กินอีกกินอีก
เก่งมาก เด็กๆ
คุณเลี้ยงน้องรออยู่ เลือกได้เลย